อ่าหนึ่งสองโอเค โอเค เช็คภาพกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo ช่องของเราพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องของกล้องรวมไปถึงเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์ retouch ภาพด้วยนะครับ วันนี้ผมมีหัวข้อที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเป็นหัวข้อใหม่เลย และเป็นหัวข้อที่คาใจผมมานาน เพื่อนๆที่ติดตามผมมาสักระยะในการดูช่องผมนะครับ จะรู้ว่าหลักๆแล้วผมจะถ่ายภาพโดยการใช้แฟลช ในการถ่ายภาพ ไม่ว่าจะเป็นแฟลชสตูหรือว่าแฟลช outdoor ผมจะสอนเรื่องแฟลชมาตลอด และเวลาที่ผมเปิดคลาสเรียนนะครับ ลูกศิษย์ส่วนใหญ่ที่มาเรียนกับผมก็จะมาเรียนเรื่องแฟลชครับ แต่จริงๆแล้วในการถ่ายภาพสตูดิโอหรือว่างานที่เราต้องใช้แสงประดิษฐ์เนี่ยฮะมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของแฟลชเท่านั้น บางครั้งเราจะใช้แสงต่อเนื่องที่เรียกว่า แอล อี ดี เข้ามาช่วย ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะเห็นการถ่ายภาพโดยการใช้ไฟต่อเนื่องหรือว่า แอล อี ดี หรือสปอตไลท์ไฟพาในสมัยก่อนเราจะเห็นในการเอามาใช้กับการถ่ายภาพยนตร์หรือว่างานวิดีโอซะเป็นส่วนใหญ่ งานภาพนิ่งส่วนใหญ่เราจะใช้แฟลชเพราะว่าเรามีความเชื่อหรือไม่ใช่ความเชื่อครับเป็นเรื่องของเทคโนโลยียุคสมัยของมัน ในงานใช้แฟลชในสมัยที่ผ่านมาเนี่ย แฟลชเนี่ยแสงมันจะเคลียร์กว่า แอล อี ดี ที่เอามาถ่ายภาพนิ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องความร้อนนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ราคาไฟต่อเนื่องถ้าจะให้แสงดีๆสวยๆเหมือนแฟลชเนี่ยมันก็ราคาสูงสมัยก่อนงานภาพยนตร์หลอดหนึ่งเป็นแสนนะครับตัวผมเองที่ผ่านมาผมก็ใช้แฟลชถ่ายภาพมาตลอดแต่ว่าในบางสถานการณ์เนี่ยผมก็แอบใช้ แอล อี ดี อยู่เหมือนกันนะครับหรือว่าไฟต่อเนื่องกันอยู่เหมือนกันแต่เพื่อนๆที่ตามงานผมจะไม่รู้ว่าผมใช้ แอล อี ดี ทีนี้ผมก็จะมาเล่าย้อนหลังให้เพื่อนๆดูก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยทำไมผมใช้ไฟแฟลชเป็นหลักแล้วใช้ แอล อี ดี น้อยมากแล้วผมแอบใช้ในกรณีไหนบ้างในสถานการณ์แบบไหนบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้เลยก็ต้องเล่าไปถึงอุปกรณ์มันก่อนก่อนหน้านี้ผมจะมี แอล อี ดี อยู่สองตัวเป็น แอล อี ดี แบบไฟไฟที่เป็นแผงนะครับซึ่ง แอล อี ดี แบบนี้มันจะให้แสงที่ค่อนข้างนุ่มเลยคือนุ่มเลยละฮะแล้วก็กำลังสูงเพราะตัวที่ผมมีผมซื้อมา สองหมื่น กว่าบาทแล้วขนาดมันใหญ่มากประมาณแผงละประมาณเกือบพันดวงนะครับมันจะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆแสงพวกนี้มันจะนุ่มมากเอามาถ่ายภาพนิ่งนี่คือดีเลยแต่ปัญหาที่ผมเจอในตอนนั้นก็คือว่า ตัว แอล อี ดี ที่ผมใช้เนี่ยมันจะออกแบบมาให้เป็นแบบ barn door เหมือนงานถ่ายวิดีโอแต่มันจะเอามา modify แสงด้วยการใส่ softbox ใส่ร่มอะไรพวกนี้ลำบากมากคือใส่ไม่ได้เลยครับ ผมต้องใช้เป็นผ้าแล้วก็ทำเป็นกริดมาบังเอาซึ่งมันค่อนข้างจะ ลำบากและไม่สะดวกในการถ่ายภาพควบคุมแสงก็ยาก ผมก็จะใช้ในสถานการณ์ที่ ที่แฟลชผมทำงานไม่ได้เท่านั้นถึงจะเอามาใช้แล้วสถานการณ์ที่ว่าเนี่ยมันคือแบบไหนบ้างผมจะใช้ แอล อี ดี ดวงนี้ในการถ่ายภาพก็คือเวลาผมจะ ทำงานที่ต้องรักษาสมดุล ambient ระหว่างแสงข้างหน้ากับข้างหลัง ในการรักษาสมดุล ambient ก็คือเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยผมจะพยายามเลี้ยงแสงข้างหลังกับแสงข้างหน้าเนี่ยให้เสมอกัน ให้มันดูเป็นธรรมชาติที่สุด ไม่เหมือนกับเราเอาไฟไปส่อง ถามว่าถ้าเราใช้ไฟสตูดิโอแฟลชสตูดิโอเนี่ยครับไปทำแบบนั้นมันทำได้ไหม ส่วนใหญ่แล้วแฟลชสตูดิโอเนี่ยกำลังต่ำสุดของมันอ่ะมักจะเกินแสงข้างหลังนะฮะต่อให้เราหรี่ F หนักๆแล้วก็ตาม มันจะเกินแสงข้างหลังครับทำให้แสงข้างหน้าเนี่ยสว่างกว่าข้างหลัง ทีนี้ถ้าเราจะใช้เป็น high speed sync ได้ไหมก็ได้ครับ เราสามารถที่จะถ่าย F ต่ำๆแล้วก็รักษาสมดุล ambient ระหว่างข้างหน้าข้างหลัง ในขณะเดียวกันเนี่ยเราบางทีเราก็ต้องการถ่ายชัดตื้นโดย F ต่ำด้วยเนี่ยแฟลชสตูมันจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้แฟลชที่เป็น High Speed Sync อ่ะพวก Godox เอ ดี หกร้อย เอ ดี สองร้อย พวกเนี้ยมันทำได้ครับ เราสามารถที่จะเปิด F กว้างได้แล้วดัน speed ขึ้นได้ แต่มันจะมีปัญหาตามมาก็คือว่า ส่วนใหญ่แล้วพวกผมเวลาเรียนคลาสหรือว่าเวลาจัดทริปเนี่ยเราจะถ่ายกันหลายคน ทีนี้เราสามารถที่จะตั้ง trigger เนี่ยให้เท่ากันหมดได้ แล้วก็ถ่ายด้วยกัน แต่เวลาแต่เวลาเราออกทริปจริงๆอ่ะมันจะมีคนมือซนครับ คอยไปหมุน trigger ทำให้ค่ากล้องเนี่ยมันเปลี่ยน แล้วก็ต้องมาไล่หาหมดว่าใครเป็นคนเปลี่ยนมัน อย่างเงี้ยมันจะไม่สะดวก ดังนั้นเวลาที่พวกผมออกไปถ่ายเป็นก๊วนเป็นกลุ่มเนี่ย เราก็จะจัดเป็น แอล อี ดี ดีกว่า ก็คือเป็นแสงต่อเนื่องดีกว่า ในการสาดไปที่ตัวแบบ แล้วก็รักษาสมดุลระหว่างแสงหน้ากับแสงหลัง แล้วก็ถ่ายชัดตื้นได้ด้วย แบบนี้มันก็จะง่ายกว่า เพราะว่าไม่มีใครไปเปลี่ยนแสงที่เราตั้งไว้ได้ อันนี้ก็จะทำให้เราสะดวกเวลาเราออกทริป งานอีกแบบหนึ่งที่ผมประยุกต์ใช้ไฟ แอล อี ดี ในการถ่ายภาพก็คืองานที่เป็น cinematic ครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะเห็นผลของการจัดแสงเนี่ยทันทีเลย ก็คือเราไม่ต้องรอไปกดแฟลช เพราะบางทีเราไปรอกดแฟลชเนี่ยมันทำให้เราเหมือนกับว่ามาลุ้นผลทีหลัง แต่ถ้าเราสามารถตั้งกล้องเหมือนตั้งกล้องวิดีโออ่ะแล้วก็ preview ดูเลย แล้วก็จัดแสงแบบให้แสงมันมี contrast เยอะๆ มีมิติภาพเยอะๆ บางทีพวกผมเล่นกับควันกับเงาแรงๆเนี่ยครับ เราสามารถที่จะ preview ดูจอผ่านจอ แอล ซี ดี ถ้ามันลงตัวก็กดเลย อันเนี้ยก็จะได้ภาพแนว cinematic มา ซึ่งงานแนวนี้มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องเห็นภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้าเนี่ยแบบ real time นะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันโอเคแล้วเราก็กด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 ได้เลย ถ้าเราใช้แฟลชเนี่ยมันจะไม่ real time ครับ มันจะต้องมาลุ้นผลทีหลัง แล้วเวลาเห็นผลทีหลังเราต้องมาแก้ เพราะว่างานแนว cinematic เนี่ยเขาก็คือการแสดงหนังนะครับ มันจะต้อง acting ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเราก็เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุผลต่อเนื่องจากเมื่อกี้ก็คือการถ่ายภาพแนวไลฟ์ซึ่งผมเคยทำคลิปเล่าให้เพื่อนๆฟังว่างานแนวไลฟ์ส่วนใหญ่เราจะไม่ใช่แฟลชใช่ไหมครับ เพราะว่าแสงมันมักจะเกินมันมักจะกระด้างกว่าแสงธรรมชาติ แต่ แอล อี ดี เนี่ยหรือว่าแสงต่อเนื่องเนี่ยเราเซตเหมือนภาพยนตร์อ่าเราเปิดเข้าไปเบาๆครับ มันจะกลมกลืนกับแสงธรรมชาติ แล้วบางทีอ่ะเรามีการ ใช้แสงอ้างอิง อย่างเช่นตะเกียง โคมไฟ หรือว่ากองไฟ แล้วเวลาเราจะเสริมแสงประดิษฐ์เข้าไปเพื่อขยายความสว่างเนี่ยมันจะเนียนครับ มันจะกลืนกันเข้าไปเลย แล้วเวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยมันจะดูไม่ออกครับว่าเรามีการเติมแสงเข้าไป เนี่ยก็คือข้อดีของการใช้ แอล อี ดี ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็สอดแทรกงานที่ใช้แสงประดิษฐ์ในการถ่ายแนวที่ผมถ่ายอยู่ไม่ว่าจะเป็น cinematic หรือ Portrait หรือ Live เนี่ยผมจะใส่เข้าไปอยู่เรื่อยๆ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดครับ เพราะว่า แอล อี ดี สมัยก่อนอย่างที่ผมบอกเนาะ ถ้าเป็น แอล อี ดี แผงเนี่ยมันจะ modify ยาก ถึงแม้แสงมันจะนุ่ม แล้วต่อมาเนี่ยสักประมาณ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ย แอล อี ดี ถ่ายภาพเนี่ยเขาจะเริ่มมีการพัฒนา เขาจะมีการเปลี่ยนรูปร่างมันให้เหมือนแฟลชนะฮะ เหมือนตัวหลอดไฟนี่คือดูไม่ออกเลยว่าแฟลชหรือ แอล อี ดี ถ้าไม่มาดูข้างหน้านะ แล้วพอมันดีไซน์แบบนั้นปุ๊บ มันจะมีเขี้ยว modify แสง ก็คือเราสามารถเอา softbox เอาร่ม เอา parabolic ไปใส่ได้ ทำให้เราสามารถที่จะ control แสง ดัดแปลงแสงได้เหมือนกับที่เราใช้แฟลชเลย ซึ่งผมก็ไปซื้อมาใช้นะครับ ผมซื้อมาน่าจะประมาณ ห้าหก ตัว ตัวแรกๆ ยุคแรกๆเลยนะ แต่ว่าผมก็ซื้อตัวที่ไม่ได้แพงมากนัก สามสี่ พันบาท พอผมเอามาใช้เนี่ย แอล อี ดี สมัยก่อนมันจะมีปัญหาก็คือมันร้อนครับ มันร้อนมากๆเลย คือร้อนเหมือนสปอตไลท์อ่ะ ผมว่ามันคือสปอตไลท์เลยล่ะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย เวลาเอามา test ถ่ายดูจริงๆแล้วแสงมันแข็งมากครับ แอล อี ดี ยุคแรกนะ แสงมันจะกระด้างมาก ต่อให้เรา modify สองชั้น สาม ชั้นเลยนะบางทีก็คือผ่าน softbox แล้วผมต้องเอาตัวกรองแสงอ่ะเป็น diffuser มากั้นอีก มันสู้ แอล อี ดี ที่แบบแผงสมัยก่อนเนี่ยยังไม่ได้เลยครับ มันก็ทำให้ผมเนี่ยแบบท้อแท้การใช้แสงต่อเนื่อง แอล อี ดี ในการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยไปพักหนึ่งเลยครับ จนเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผมก็ออกไปเป็นวิทยากรให้กับทาง Lumix แล้วก็ปรากฏว่าทางทีม Lumix เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ชุดไฟชุดหนึ่งไว้ให้วิทยากรใช้ในการบรรยายนะครับ มันเป็นไฟของ Nanlite ครับ เป็นอุปกรณ์ของบริษัท Nanlite เป็นไฟต่อเนื่องทั้งชุดเลย แล้วก็เป็นอุปกรณ์ modify แสง แล้วหน้าตาอุปกรณ์เนี่ยหน้าตาดีมากด้วยนะครับ ปรากฏว่าพอผมเอามาใช้ดูเนี่ยแสงที่ได้มันนุ่มมากครับ ก็คือมันนุ่มแบบที่ แอล อี ดี แผงให้เลย แล้วก็มีความเคลียร์มีความสะอาดใกล้เคียงกับแฟลชเลย พอผมได้ทำการทดสอบเนี่ยผม happy กับรูปที่ผมได้มากๆเลย มันมีความเคลียร์สะอาดชัดนุ่ม และที่สำคัญมันใช้ง่ายมากๆครับ เพราะว่าเเราต้องยอมรับเนาะว่าคนที่จะใช้แฟลชเป็นเนี่ยมันต้องผ่านการฝึกอบรมมาพอสมควร จะต้องมีการฝึกใช้เครื่องวัด มีการ เรียนที่จะจัด balance แสงแฟลชแต่ละดวงเวลาใช้หลายๆดวงเนาะแล้วก็มีการ คำนวณในเรื่องของตำแหน่งการตกกระทบของแสง เมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเทคโนโลยีมันเปลี่ยนผมคิดว่าตอนนี้น่าจะถึงยุคของ แอล อี ดี แล้วครับ เพราะว่าพอผมทดสอบแล้วแสงที่ได้อะมันใกล้เคียงกับแฟลชเลย ทั้งความใสความสะอาดของแสง แล้วที่สำคัญก็คือมันไม่ต้องอาศัยความเข้าใจมากเท่ากับการใช้แฟลช มันสามารถที่จะตั้งไฟจัดไฟแล้วเราเห็นแบบ real time เลยว่าแสงที่เราจัดไปตกกระทบที่แบบเนี่ยเป็นยังไง คือไม่ต้องรอผลจากการกดชัตเตอร์ แล้วพอมันทุกอย่างลงตัวเราก็กดได้เลยทำงานได้เลย มันจะง่ายกว่าครับ โดยเฉพาะสมัยใหม่ในจอ แอล อี ดี เนี่ยของกล้องเนี่ยมันก็ไว้เนื้อเชื่อใจได้ histogram อ่ะถ้าเราเรียนรู้ที่จะใช้มัน มันก็ทำให้เราวิเคราะห์ไฟล์ที่เราจะได้ก่อนได้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าตอนนี้ชั่วโมงนี้น่าจะถึงยุคของ แอล อี ดี ในการถ่ายภาพนิ่งแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งแฟลชนะครับ หมายความว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าสถานการณ์ไหนเราจะใช้แฟลชสถานการณ์ไหนเราจะใช้ แอล อี ดี แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่คิดจะเอา แอล อี ดี มาถ่ายภาพนิ่งเลย แต่ทุกวันนี้น่าจะถึงยุคของมันแล้วครับ และจากนี้ไปผมจะทำคลิปออกมาหลายคลิปเลยครับ เพื่อที่จะมาแนะนำเพื่อนๆว่าเราจะใช้ แอล อี ดี มาประยุกต์ใช้ในการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยยังไงเพื่อให้ได้ภาพที่น่าสนใจ รวมไปถึงว่าผมจะมาแนะนำด้วยนะครับว่าสถานการณ์ไหนควรใช้แฟลชสถานการณ์ไหนควรใช้ แอล อี ดี ติดตามกันนะครับว่าคลิปผมจะออกมาเรื่อยๆเลย จากการที่ผมเริ่มสนใจการใช้ แอล อี ดี มาถ่ายภาพนิ่งนะครับ ผมทำให้ผมเนี่ยผลิตงานออกมาแล้วก็นำเสนองานที่เป็นไฟต่อเนื่องเนี่ยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆปรากฏว่างานของผมเนี่ยมันไปสะดุดตากับทาง Nanlite สำนักงานใหญ่ที่ประเทศจีนนะครับเขาก็เลยติดต่อมาว่าเขาติดตามงานผมมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเขา happy กับสิ่งที่ผมทำเขาก็เลยส่งอุปกรณ์มาให้ผมทดสอบอยู่สองตัว ก็คือส่งมาให้ใช้เลยนะครับ ผมก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดู แล้วเอามาใช้อย่างหนักหน่วงให้เพื่อนๆดูว่าไฟ แอล อี ดี ที่ผมได้มาเนี่ยมันจะมาประยุกต์ใช้ในการถ่ายภาพนิ่งได้สวยงามแค่ไหน อุปกรณ์สองตัวนั้นก็คือตัวที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เดี๋ยวนี่นี่เนาะเห็นไหมฮะอันนี้บังนิดหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้เห็นโลโก้เนี่ยครับ เอฟ ซี ห้าร้อย บี ของทาง Nanlite เป็นไฟต่อเนื่องที่เอาไว้ถ่าย จริงๆมันถ่ายได้ทั้งวิดีโอและภาพนิ่งนะ แต่ว่าถ้ามันมาอยู่กับผมเนี่ย ผมจะเน้นการถ่ายภาพนิ่งเป็นหลักเลยนะครับ ผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูว่า งานที่ได้จากไฟตัวนี้จะเป็นยังไง แล้วก็เขาให้ตัวเล็กมาด้วยอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ Nanlite เอามาสะท้อนเนาะชื่อรุ่นของมันก็คือ Nanlite เอฟ ซี หนึ่งสองศูนย์ บี ก็จะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ อันนี้ผมจะเอาไว้เวลางานภาคสนาม แล้วก็เอาไว้ทำ rim light ผมจะเอาไปประยุกต์ถ่ายเป็นแสง rim light แล้วก็บางทีถ้าจะเอามาเป็น key light ผมก็จะเอาไว้เป็นภาคสนามเนาะไปเดินถ่าย เวลาเราไปถ่าย street หรือไปถ่ายผู้สูงอายุตามหมู่บ้านเนี่ยผมจะลองเอาตัวนี้ออกไป แต่ว่าต้องหาแบตเตอรี่มาติดให้มันก่อน ตอนนี้ยังไม่มีแบตเตอรี่ครับ ทีนี้ผมจะเอาไฟสองดวงนี้ ไปเริ่มถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน ซึ่งงานแรกเนี่ยผมจะเอามันไปทำงานพื้นฐานง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือเอาไปถ่ายในระบบสตูดิโอธรรมดาธรรมดา ครับทีนี้ผมจะเอาไฟ Nanlite ที่ผมแนะนำเพื่อนๆเมื่อกี้ลงมาทดสอบจริง ทั้งเจ้า Nanlite เอฟ ซี ห้าร้อย บี ผมจะเอาตัวนี้มาเป็น key light ครับ แล้ว modify แสงด้วย softbox parabolic Rapid หนึ่งสองศูนย์ ซึ่งเป็นของ Nanlite เหมือนกัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในคลิปหน้าผมจะมารีวิวตัว modify แสง softbox ตัวนี้ อย่างละเอียดอีกทีนะครับ ซึ่งในการถ่ายวันนี้เราจะถ่ายทั้งแบบ one light แล้วก็แบบ two light ทีนี้ไปดูตัวแสงหลังกันครับว่าผมใช้อุปกรณ์ modify แบบไหน แน่นอนครับตัวหลังผมก็จะใช้เป็นเจ้า Nanlite เอฟ ซี หนึ่งสองศูนย์ บี ของ Nanlite เหมือนกัน แล้วก็ modify แสงด้วย softbox ของ Nanlite เป็นหน้าตัด สี่สิบเซนติเมตรนะครับ ตัวเนี้ยผมก็จะเอามาทำเป็น ไฟที่จะเอาไว้กระแทกตรงไหล่ที่เราเรียกว่า rim light โดยหน้าตัดของ softbox ตัวนี้ผมจะใส่เป็น diffuser แบบใสนะครับ มันจะเป็น diffuser สีขาวเหมือนกัน แต่มันจะเป็นใสๆแก้วๆ แต่ถ้าเป็นตัว key light เนี่ยผมจะใส่เป็น softbox ที่เป็น diffuser แบบผ้าขาวๆนุ่มๆ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเราซื้อ softbox ของ Nanlite เนี่ยเราจะได้ตัวกรองแสงมา สาม ตัวเสมอนะครับ ก็คือตัวที่เป็นขาวแบบใสๆนะครับ เพื่อให้แสงมันกระด้างขึ้นมาอีกนิดนึงคมขึ้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นขาวขุ่นๆเพื่อให้แสงนุ่ม แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น honeycomb grid ผมจะเอาตัวนี้ไว้ด้านหลังครับ ทีนี้ รอนางแบบเข้าซีนไปถ่ายจริงกันครับ อ่า ทีนี้เราจะถ่ายจริงกันแล้ว ต้องวัดแสงก่อนนะครับ ผมจะตั้งเครื่องวัดแสงเป็นแบบ incident light นะครับ ไม่ใช่ไฟแฟลชเหมือนทุกทีที่ใช้ก็จะเป็นไฟต่อเนื่อง อ่าเช็ค ได้ speed shutter มาที่ สามร้อยยี่สิบ sec f สองจุดแปด แล้วก็ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย ตั้งตามครับทีนี้ แปลกๆใช่ไหมฝ้าย ปกติถ่ายแต่กับแฟลชใช่ไหม <laughs> ทีนี้ไม่ต้องเสบตา แต่ทีนี้มันจะสว่างต่อเนื่อง ถ้าล้าตาก็หลับตาหรือหันไปทางอื่นก่อนนะลูกนะ มา พร้อม มาถ่ายกันครับ อ่า เป็นแนวตั้งก่อนนะ ยืนพอยๆลูก หนึ่งสองนั่นแหละ อีกใบหนึ่งหนึ่งสองแอนสะโพกอีกนิดนึง เออ หนึ่งสองกว้างขึ้นอีกนิดนึง หนึ่งสองอ่ะใกล้เข้าไป หนึ่งสอง อ่ะเปลี่ยนมือดิเปลี่ยนตำแหน่งมือที่ลูก อ่าเป็นแบบไทยๆอ่ะเหมือนเราถ่ายชุดไทยอ่ะเออ หนึ่งเดี๋ยวนะ หนึ่งสองนั่นแหละครับอีกใบหนึ่งอ่ะใกล้เข้าไป หนึ่งสองไม่ยิ้มดิ หนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ะแนวนอนไว้ด้วยอ้าว หนึ่งสองอีกใบหนึ่งหนึ่งสองเอามือขึ้นมาแถวแถวหน้าที่ลูก เออประมาณอย่างนั้น อ่าหนึ่งสองโอเค โอเคเช็คภาพกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ่ายอันนี้ออกก่อน นี่ ทีนี้เราจะถ่ายเป็นแบบ แสงสองทางนะครับ ก็เป็น two light ก็คือให้มี rim light ข้างหลัง เดี๋ยวผมไปเพิ่มแสงขึ้นมา นี่ตัวหลังผมก็จะใช้เป็น เอฟ ซี หนึ่งสองศูนย์ ตำแหน่งแสงให้ตกบนไหล่น้อง แสงผมเอาเท่ากันกับข้างหน้า อันนี้แรงไป ลงนิดนึง จริงๆไฟรุ่นนี้มันมีแอปนะครับ มันมีแอปไว้ปรับพลัง มีแอปไว้ปรับไอ้ white balance ของเขา ปรับสีของเขา แต่ว่าผมไม่ถนัด ผมชอบ manual เพราะว่า แบบนี้มันได้ดังใจกว่า ยังไม่ได้ อีกนิดนึง ใกล้เคียง ใกล้เคียงได้ประมาณนี้ มาลุยกันต่อครับ <coughs> ใส่ center ออกก่อนก็ได้ ทีนี้จะเป็นแสงสองทางนะครับ เพิ่ม rim light เข้าไป หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอามือลงก่อนลงเหมือนใบแรก เหมือนใบแรก อ่า ภาพที่แรกก็จะต่างกันนิดนึง หันสะโพกหาพี่อีกนิดนึงลูก อืมหนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่ายืนแบบไทยๆอ่ายืนแบบนางสาวไทยหนึ่งสอง เอามือต่ำอีกนิดนึงลูกอืมให้เห็นสะดือนิดนึง อ่ะทิ้งแขนลงเหมือนเดิม หนึ่งสอง อาจจะใกล้เข้าไปนะ เอามือขึ้นมือขึ้นมาข้างบนสิลูกมือขึ้นมาข้างบนเออประมาณนั้น นี่หนึ่งสอง อ่ะ แนวนอนไว้ด้วยเอาหน้าอย่างเดียว two light อ่ะอีกใบนึง headshot อีกใบนึงหนึ่งสอง โอเคมาดูรูปกัน นี่ มิติภาพก็จะต่างกันก็จะมีแสงเข้ามาข้างหลังเนาะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปทดสอบถ่ายจริงในระบบสตูดิโอแบบง่ายๆก่อนนะครับภาพที่ออกมาสวยงามแล้วก็ใช้ได้เลยใช่ไหมครับนี่แหละครับยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับตัวตามลูกศิษย์ผมหรือว่าสมาชิก เอฟ ซี หลายท่านอาจจะต้องพิจารณาว่านอกจากที่เรามีไฟแฟลชอยู่แล้วชุดหนึ่งตอนนี้ก็จะมาถึงยุคที่เราจะต้องใช้ แอล อี ดี เข้ามาเสริมทับในสตูดิโอของเราแล้วแล้วหลังจากนี้นะครับผมจะทำคลิปต่อเนื่องเลยยาวๆหลายสิบคลิปเลยเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นว่าผมจะสามารถประยุกต์ใช้ แอล อี ดี ทั้งสองตัวเนี้ยไปถ่ายภาพในหลายๆรูปแบบยังไงบ้าง ติดตามชมแล้วก็ติดตามคลิปของเราด้วยนะครับ